My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far there is so much love. แล้วเนาะเราจะมาติดซื้อกันพี่น้องติดซื้อก่อนติดซื้อก่อน่ติดซื้อเลย กลับเสร็จแล้วมาได้บอกลายเลย การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเขานี่จะเป็นแบบนี้แหละมันก็จะไหลไปทางพุ้นไหลลงช่องเกละช่องเกละช่องเกละเบอร์นี่เชิมวะบกอมกันเทเทแล้วกันแพ็กแพ็กแล้วกันก้อนแพ็กเสร็จแล้วไปสร้างมันบ่สร้างเสร็จแล้วเขาหลุดปากกองปีกกองเรียบร้อยมาที่นี่ ประตั้งเป็นสั้นเป็นสั้นไว้ล่อหมวกกล่อมนี่เป็นยกเซฟเอเลตอีกเทียนนึงครับนี่เป็นบอสพี่น้องนี่บอสเขาจะเป็นยกเซฟเเลดน,นี่ละอืมอืมนี่ละพอจะยกเบิร์ตนี่ละเนี่ยกเซฟพเพเลดนี่ มสิไรลุงวานี่ละนี่น่ล้างไว้แบบนั่นล้างไว้แบบนี้ต่อจากนีไปยกยกเซคัลเล็์มา จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้มัก้อมชาแนลแน่นเลยครับรบ๊าคบับ